ครับสำหรับการที่จะสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้ที่หนึ่งทั้งสี่เหล่านั้น ก็จะต้องมีวิธีการเรียนที่แตกต่าง ทีนี้เรียนอย่างแตกต่างเรียนยังไงครับ คนทั่วไปเนี่ยเรียนกันยังไงสำหรับคนทั่วไปอาจารย์ก็จะบอกว่าสูตรมีสูตรไหนบ้าง นักเรียนก็จะจำสูตรกันไป เสร็จแล้วก็จะมาฝึกกันทำข้อสอบก็จะจำว่าเจอข้อสอบแนวนี้ใช้สูตรนี้ เจอข้อสอบแนวนี้ก็จะใช้สูตรนี้ แต่ว่าเวลาไปทำข้อสอบจริงๆเนี่ยไม่เคยทำได้หมด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยก็จะมีหลายแนวด้วยกัน ก็จะมีแบบพลิกแพลงแบบใช้ความเข้าใจ น้องๆก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ทีนี้ถ้าอยากทำได้ทุกแนวทำได้ทุกข้อต้องทำยังไง ก็ต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถ้าเราเข้าใจเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ย เจอข้อสอบร้อยข้อก็ทำได้ทั้งร้อยข้อ แล้วถ้าทำได้ทั้งร้อยข้อเนี่ยจะไม่ได้ที่หนึ่งได้ยังไง ทางสถาบัน The One Cadet ก็จะสอนครอบคลุมทั้งสองแบบ ทั้งแบบใช้ความเข้าใจแล้วก็แบบคิดลัดคิดเร็ว ดังนั้นพี่ก็ขอรับรองว่าทางสถาบัน The One Cadet ก็จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องๆอย่างแน่นอนครับ